วันนี้พ่อบ้านรับบทเป็น Infinite Man ฮะ ใครอยากได้ฟรีสปินแบบนี้เพื่อไปตามจับวายร้ายนะครับผม แล้วก็ได้รับเงินรางวัลใหญ่ๆแบบนี้ฮะ ดูแบบนี้ฮะ ติดตามกันในคลิปเลย
พ่อบ้านหูแมว
กราบสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับพ่อบ้านหูแมว เย้ชู2นิ้วนะครับผมแต่ EP นี้เป็น EP ที่ 13 เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามพ่อบ้านกันมาตลอดเลยนะฮะ เป็นยังไงบ้างครับผมเพื่อนๆสบายดีไหมฮะสำหรับใน EP นี้นะครับผมพ่อบ้านจะ รับบทเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ จะไปเล่นเกมเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ให้ดูครับ เพื่อตามจับเหล่าวายร้ายนะครับผมมาดูว่าพ่อบ้านจะได้ไปเยอะแค่ไหนฮะ แต่ก่อนอื่นนะครับผม ขอขอบคุณนะผู้ใหญ่ใจดีฮะที่สนับสนุนพ่อบ้านทุกคลิปเลยนะครับผมสนับสนุนพ่อบ้านมาตั้งแต่ EP ยังไม่ขึ้นเลข 10 เลยนะ ตอนนี้ EP เป็น EP ที่ 13 แล้วนะฮะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีท่านนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านเดิมนะครับผมสำหรับ MM88 Up จ้า ขอบคุณมากครับ เอาละฮะเกมนี้ที่พ่อบ้านจะไปเล่นชื่อว่า Infinite Man นะครับผม จะเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวตามพ่อบ้านเข้าไปดูในเกมกันเลยนะจ๊ะ ตอนนี้พ่อบ้านอยู่กับเกม Spinfinity Man นะครับผมรับบทเป็นซุปเปอร์ฮีโร่นะจ๊ะ มีพลังพิเศษแล้วเราก็ต้องตามรอยของคนร้ายให้ได้ 10 ครั้งนะครับผมเพื่อรับฟรีสปินนะ โอเคเอาไป ลุย ลุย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  โอเค ยังไม่ได้อะไรเลยฮะ ค่อยๆไปเรื่อยๆครับ ใจเย็นๆฮะ ยังไม่ได้ฮะ โอ้สังเกตว่าช่องตารางเยอะมากนะฮะเกมนี้ น่าจะได้อะไรเยอะๆ เป็นแน่แท้เลยอ่ะ มาฮะ มาฮะ รอบนี้มีพลังพิเศษเกิดขึ้นแล้วครับผม ได้พลังพิเศษ ได้เป็นพลังอะไรเนี่ย เราโหลด โอเค ตาเลเซอร์ โอ้ซัดไปทั้งแถวครับผม โอเคฮะ ได้ไป 90 บาทนะครับผม อ้าว ยังไม่หมดฮะ ช่องที่หายไปเราได้เติมเต็มอีกนะ มาสิ รอบเดียว100 กว่าบาทฮะ จัดไปสิ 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 จัดมันเลย โอเค จัดมาฮะ พลังพิเศษครับผม รอบนี้เป็นพลังอะไรเนี่ย ไหนขอดูพลังหน่อย ขอดูพลังหน่อย สปินฟินิตี้แมน โอเคฮะ พลังน้ำแข็งครับผม ช่องข้างๆแตกทั้งหมดฮะ รับโบนัสไปเล็กๆครับผม 64 บาทนะ อ้าว พลังมาติดต่อกันเลยครับผม ตาเลเซอร์อีกแล้วฮะ รับไปเล็กๆครับผม 30 บาท ยังไม่หมดจ้า โอเค เกมโหลดค่อนข้างช้านะครับผม โหลดค่อนข้างช้านะ คลิปจะยาวเอาสิเนี่ย <laughs> คลิปจะยาวเอานะ โอเคฮะ ไม่เป็นไรฮะ ไปกันต่อครับผม โอเค ไม่ได้อะไรเลย ไม่เป็นไร โอเคครับผม มาแล้วฮะ วายร้ายคนแรกนะครับผม ร่องรอยของวายร้ายฮะ ชิ้นแรกฮะ โอเคฮะ เล็กๆน้อยๆ ไปเรื่อยๆนะฮะ เกมนี้ไปเรื่อยๆฮะ เป้าหมายของเราคือ ตามร่องรอยของคนร้ายให้ได้10ร่องรอยนะฮะ มันก็มีได้บ้างไม่ได้บ้างฮะ เนี่ยฮะ ไม่ได้ ส่วนใหญ่ไม่ได้จะซะเยอะเลย <laughs> ไม่ได้อีกแล้ว โอ้ โอเค ไม่เป็นไร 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 หมุนหมุนไป ค่อยๆหมุนไป โอเคฮะ ร่องรอยวายร้ายฮะ เราได้2แล้วฮะ พลังพิเศษมาครับผม รอบนี้ยกกล้ามรู้สึกจะเป็นโอ้ น้ำแข็งฮะ น้ำแข็ง พลังน้ำแข็งนี่ออกตรงกลางครับ ค่อนข้างจะคุ้มนะ เพราะว่าได้ขอบทั้งหมดนะ แต่ถ้าไปออกด้านซ้ายสุดหรือขวาสุดเนี่ย ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะ พ่อบ้านว่าฮะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร รอบนี้เราได้ตรงกลางนะ โอเคฮะ พลังอะไรเอ่ย รอบนี้ เป็นพลังอะไรจ๊ะ น้ำแข็งอีกหรือเปล่า ไม่แน่ใจฮะ โอ้โห แต่เรายังได้โบนัสธรรมดาไม่หยุดเลยนะ โอเค ตาเลเซอร์ครับผม บวกไป24นะ โอเคฮะ ยังบวกไม่หยุดครับผม ลงมาอีกก็ได้อีกอ่ะเอาซิเอาซิ เอาซิเอาซิ แต่คลิปตัวไหนมันสวยมากไงอยากให้มันโดน นี่ฮะแฟนคลับครับผม ถ้าเราทำคอมโบก็ได้เกิน4ครั้งนะแฟนคลับจะออกมานะครับผมโอ้โหแต่เราก็ยังไม่หยุดฮะ นี่ฮะพอแฟนคลับออกมาถ่ายรูปแล้วเนี่ยก็เราก็เก็บ แบบแรนดอมนะ ถือว่าโอเคแหละโอเคเลยใช้ได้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  โอเค มาถึง ร่องรอยวายร้ายมาแล้วครับผม ไปกันต่อฮะ ไปกันต่อไปเรื่อยๆฮะเราเก็บร่องรอยวายร้ายให้ถึง10 ครั้งนะตอนนี้ครั้งที่6แล้วครับ โอเคฮะไม่ได้อะไรคลิปนี้น่าจะค่อนข้างยาวนะน่าจะยาวฮะคือเราไม่ล้มเลิกแผนเรานะครับผมคือ เราจะ พยายาม เรียกว่าไงโหโหลดช้าอีกแล้ว พยายามจะเก็บร่องรอยของวายร้ายให้ได้ครบนะครับผมเพื่อดูว่าฟรีสปินที่เราได้นะเราจะได้เท่าไหร่นะฮะ โอเคฮะ ระหว่างทางก็ได้เล็กๆน้อยๆไปครับ พอก้มแก้มกรุบกริบเนี่ยฮะถ้าเราทำคอมโบไปฮะนี่มีแฟนคลับมาถ่ายรูปครับ ชึบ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 นี่ฮะ123 บาทนะ โอเคโอ้โหรอบนี้ดวงดีครับผม ได้ร่องรอยวายร้ายถึง2คนนะฮะ ใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะใกล้แล้วฮะ ได้ถึง2คนไม่ใช่สิ2ร่องรอย อีกร่องรอยเดียวเท่านั้นนะครับผม อีกร่องรอยเดียวเท่านั้นฮะ มันต้องได้แล้วสิ โอเค พ่อบ้านเพิ่งรู้ว่าพ่อบ้านบัง <laughs> บังร่องรอยเวลานี่เอาให้เห็นข้างหลังนะครับผมว่าเนี่ยเหลืออีก9ครั้งครับผม โหลดช้าอีกแล้วฮะ เราได้9/10นะฮะเราต้องการ10/10นะครับผม อีกครั้งเดียวฮะนี่พลังรอบนี้เป็นอ๋อพลังสะกดจิตฮะ เลือก1สีฮะโอเค เล็กๆน้อยๆเล็กๆน้อยๆค่อยๆบวกไปเรื่อยๆฮะค่อยๆไปครับผม นานมากนานมาก อ๋อมีพลังมาอีกแล้วครับ2แถวฮะ ขออีกคอมโบจะโอ้ยรอบนี้เป็นพลังอะไรพลังน้ำแข็งอ่ะมันอยู่ขอบอ่ะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย นะอยากได้พลังอื่นมากกว่าฮะ มันเราเสียไปแถวนึงเลยไง ที่เราควรจะได้นะ โอเคครับมารอบนี้ยังไม่ได้อะไรฮะเราเหลืออีกแค่1ครั้งเท่านั้นฮะ เราต้องตามรอยวายร้ายให้ได้อีก1ครั้งเท่านั้นครับ โอเคพลังพิเศษมาครับ แต่ว่าเราเก็บก่อนนะ โอ้ สวยฮะ สวยฮะ รอบนี้สวยฮะ จัดไปฮะ เล็กๆน้อยๆฮะ ค่อยๆเก็บนะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเก็บ ลิ้นพันแล้วค่อยๆเก็บ <laughs> นานนานมากฮะ รอบนี้น่าจะเป็นคลิปที่ยาวกว่าคลิปอื่นเลย เท่าที่เคยทำมานะ เราโหลดช้าฮะ พลังพิเศษออกอีกฮะ โอเค ถือว่าเป็นมินิโบนัสนะ พลังพิเศษฮะ ได้แบบเล็กๆน้อยๆฮะ แต่พ่อบ้านต้องการจะ ตามร่องรอยของไวไลฮะ เพื่อเอา free spin นะ นี่ฮะ นี่คือจุดมุ่งหมายของวันนี้นะครับผม ยังไม่ได้อะไรเลย เดี๋ยวก็ ใจเย็นฮะ เหลืออีกแค่ครั้งเดียวมาแล้วครับ มาแล้วครับ มาแล้วฮะ วายร้าย เรียบร้อยฮะ สิ่งที่เราเฝ้าคอยครับผม 10/10 ครับผม ร่องรอยของวายร้าย นี่ฮะ เราโหลด cutscene เรียบร้อย ไปฮะ free spin 10 ครั้ง จะไป จะไป มาฮะ รอบแรกไม่ได้อะไรเลย <laughs> โอเค วายร้ายออกแล้ว เราเหลืออยู่ 8 ครั้งนะ โหลดนานอีก เอา ระเบิดฮะ โอ้ ระเบิดเยอะฮะ อีก 75 บาทฮะ แล้วถ้าวายร้ายออกนี่พ่อบ้านสังเกตนะ รู้สึกเหมือนจะได้ free spin เพิ่มอีกครั้งหนึ่งด้วยนะ ค่อนข้างโอเคฮะ สำหรับโบนัสของ Spinfinity Man <laughs> ชื่อเรียกยากยาก โอเคฮะ วายร้ายมาอีกครับผม ตูดข้างๆฮะ พลังคล้ายของซูเปอร์ฮีโร่ฮะ แต่ที่ดีกว่าคือเราได้ free spin เพิ่มนะ โอเค โอ้ สวยฮะ นี่คือสิ่งที่เราเฝ้ารอมานะครับผม น่าจะนานพอสมควรเลยฮะ จัดมาหน่อยฮะ จัดมาหน่อยฮะ เกมโหลดค่อนข้างช้านะ บวกเยอะฮะ บวกเยอะ บวกดีฮะ ไม่รู้ว่าจะมีแฟนคลับออกมาไหมนะ เนี่ยเราบวกเราหลายครั้งแล้วฮะ เอ๊ะ มีไหม มี cutscene นี่ฮะ ถ้าเราทำ combo กันได้ถึง 4 ครั้งฮะ ถ้ามีแฟนคลับออกมาฮะ แต่บวกน้อยไปนะ <laughs> โอเค ไม่เป็นไรฮะ ไม่เป็นไร มาฮะ โอเค บวกเยอะอยู่ บวกเยอะอยู่ 300กว่าบาทแล้วฮะ กับอีก7ครั้งฮะ หวังผลได้ครับ หวังผลได้ ค่อยๆบวกไปเรื่อยๆฮะ ลงมาอีก ลงมาอีก เอาคอมโบอีก โอเค อยากให้คลิปตัวไหน เรียงกันบ้างนะ อ้าว แต่มีแฟนคลับมา ถ่ายติ๊ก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 ติดคลิปตัวไหนไป1อันนะ ได้ไป25บาทนะ400แล้ว 400แล้ว 400แล้ว ตอนนี้เรายังอยู่ใน free spin นะ อ้าว มาครับผม ระเบิดไปอีก33บาทฮะ เราได้ free spin เพิ่มอีกนะ เรียกได้ว่าการรอคอยของเราเนี่ย ค่อนข้างจะคุ้มกันเลยทีเดียวฮะ 500แล้วฮะ เนี่ยหมุนไปแค่ เงินต้นทุนหมุนไปแค่15บาทนะฮะ free spin 500นี่ยังไม่หยุดเลยนะ โอเค โอเค ถ่ายรูปชอกแชกชอกแชกฮะ เพิ่มไป20บาท จะ600แล้วจ้า สวย สวย โอเค เล็กๆน้อยๆฮะ เหลืออีก2ครั้งฮะ โอเค 670แล้ว 700 700ช่วย700หน่อย ขอไวร้ายอีกหน่อยก็ได้ ครั้งสุดท้าย ไวร้ายก่อนจบ ยิ่งใหญ่ฮะ ยิ่งใหญ่ฮะ โอ้โห บวกอีก40บาท แล้วเพิ่มอีก1สปินอีก1ครั้งฮะ สปินครั้งสุดท้ายครับผม โอเค ไม่ได้แล้วฮะ สรุปยอดวันนี้ได้ไปทั้งหมด811 บาทนะฮะ สำหรับ การตามหาวายร้ายในครั้งนี้นะฮะ อุ้ย 829 เนี่ย เจอกันที่บ้านนะครับผม เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านจ้า กลับมาแล้วครับผม เป็นยังไงบ้างนะครับผมสำหรับเกม Spinfinity Man นะครับผม เป็นคลิปที่ยาวนิดนึงนะ ปกติพ่อบ้านจะไม่ทำคลิปยาวขนาดนี้นะฮะ แต่ว่าเพื่อทุกคนนะครับผมพยายามตามเก็บ ร่องรอยของคนร้ายนะครับผมเพื่อให้ได้มาซึ่งฟรีสปินนะ แต่ก็ค่อนข้างจะคุ้มค่าครับผม พ่อบ้านย้ำเตือนทุกครั้ง ย้ำเตือนทุกคลิป ย้ำเตือนทุกรอบกันเลยนะครับผมว่าเล่นให้ดูฮะ อันนี้เล่นแล้วอย่าโลภนะ อันนี้พ่อบ้านถือว่า เท่าทุนนะ เท่าทุนนะ ไม่ได้กำไรอะไรมากมายนะครับผม พอได้แล้วเราก็เลิกนะฮะสำหรับคลิปนี้นะครับพ่อบ้านต้องขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะ จะเป็นเกมอะไรฝากติดตามกันด้วยนะ บ๊ายบาย